ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องโชว์ใต้ Channel นะครับทางโชว์ใต้ Channel YouTube ครับ เรามากันที่มทร ศรีวิชัยทุ่งใหญ่นะครับ เรามาเยี่ยม โรงพยาบาลสัตว์แผนกวัวชนนะครับ มีป้ายติดว่ามหาลัยวัวชนนานาชาติ ครับสำหรับท่านที่จะนำวัวชนมา ตรวจสุขภาพนะครับก็ เป็นไปดังนี้นะครับ โรงพยาบาลปศุสัตว์นครศรีธรรมราชคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่นะครับที่เราเรียกว่ามทรทุ่งใหญ่ ครับก็วันทำการนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันหยุดทำการก็ วันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ ก็คือวันหยุดทางราชการนั่นเองครับ บริการเวลา8:30นะครับ0830ถึง19:30ครับ มีเบอร์โทรนะครับ086 479 9817นะครับเบอร์นี้ครับทันดีมีข้อสงสัยก็โทรสอบถามมายังมทรศรีวิชัยทุ่งใหญ่นะครับ หรือว่าโรงพยาบาล ครับโรงพยาบาลสัตว์ทุ่งใหญ่กับแผนกวัวชนนะครับ ครับการข้อถามถึงภารกิจและหน้าที่ของ โรงพยาบาลสัตว์นะครับปศุสัตว์และก็ ที่มีแผนกวัวชนขึ้นมานะครับกี่ปีแล้วครับที่ทำ
ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งโรงพยาบาลสัตว์นะครับได้ มีอายุนะครับประมาณ10 ปี นะครับซึ่งเมื่อก่อนจะตั้งอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับแล้วก็ทางการเมื่อปีประมาณ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาประมาณปี2 ปีที่ผ่านมาก็ได้ย้ายมาข้างหน้านะครับซึ่งพันธกิจของโรงพยาบาลปศุสัตว์เรานะครับก็จะ ดำเนินในเรื่องของสุขภาพสัตว์เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวชนนะครับมาหมูอะไรต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นสัตว์ใหญ่ นะครับตรงนี้ ในส่วนของงานเกษตรแห่งชาติ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราได้มีแนวคิดนะครับเกี่ยวกับการประกวดวัวชนสวยงามขึ้นมานะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ดำเนินงานคร่าวๆแล้วนะครับแล้วก็จะมีการประกวดในวันที่5 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่ง นอกจากการประกวดวัวชนสวยงามแล้วนะครับเราจะได้ มีการประกวดรูปภาพ ที่สวยงามด้วยนะครับซึ่งจะปิดรับในวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ นะครับผม ส่วนคร่าวๆนะครับในงานนะครับก็จะมี งาน ทางด้านวิชาการรวมด้วยนะครับเกี่ยวกับการรักษาวัวชนการจัดการสุขภาพวัวชนการให้อาหาร วิทยาศาสตร์การกีฬาเกี่ยวกับวัวชนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของบูธนะครับมีนิทรรศการจัดบูธค่ายไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากขายต่างๆหรือว่าจะเป็นอาหารของบริษัทต่างๆนะครับตรงนี้มีให้บริการ นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ผ่านช่องอาจารย์ประเดิมอยู่ตรงตอนนี้นะครับก็ได้เรียนเชิญมารวมกิจกรรมตรงนี้นะครับซึ่งเป็นการจัด อยากให้พี่น้องชาววัวชนทุกท่านนะครับมารวมกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าเป็นงานที่ ครั้งแรกเป็นงานครั้งแรกผมขอบอกก่อนว่าเป็นงานครั้งแรกแล้วก็ผมมีแนวคิดแล้วก็ทางโรงพยาบาลทางท่านผอ.โรงพยาบาลปศุสัตว์นะครับนายสัตวแพทย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ธีริจันทิพย์นะครับก็ได้มีแนวคิดที่จะ อยากให้เกิดทุกๆปีนะครับตรงนี้ ก็เป็นแนวคิดไหมตรงนี้นะครับก็ ผมคาดว่าอยากจะให้มันมีทุกปีอะไรครับ <laughs> นะครับนะตรงนี้
กับกะที่ผ่านมาครับเรามีวัวชนได้รับความสนใจจากเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวชนมากน้อยแค่ไหนโรงพยาบาลของเรากับนำวัวมาตรวจสุขภาพและการโรคที่เราพบมากพบเป็นประจำมันเกี่ยวกับอะไรส่วนมาก
ปัจจุบันนี้นะครับถึงเมื่อปีล่าสุดปี61นะครับก็ มีจำนวนประชากรสัตว์นะครับโดยเฉพาะวัวชนนี้มารักษาเป็นหลักร้อยนะครับประมาณ 600-800 ตัวนะครับภายใน1ปีนะครับซึ่งจะมี การเก็บข้อมูลประวัติสัตว์นะครับทุกตัวไว้ที่โรงพยาบาลปศุสัตว์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของการเรื่องโรคนะครับความชุกของโรคต่างๆก็จะมีในส่วนของโรคพยาธินะครับไม่ว่าจะเป็นโรคพยาธิในกระเพาะนะครับหรือว่าถ้าภาษาใต้บ้านเราก็เรียกว่าโบแม่แรง นะครับแล้วก็เป็นพยาธิ ในทางเดินอาหารตัวอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นพยาธิเส้นด้ายนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของเป็นพยาธิในลำไส้นะครับที่ความชุกของโรคหลักๆเลยนอกนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของโรค พยาธิเม็ดเลือดนะครับแล้วก็การบริการทั่วไปอย่างเช่นพวกแตงกีบนะครับ เอ็กซเรย์เขาพวกนี้ก็จะมีเป็นหลักนะครับในปัจจุบันนี้ที่เราทางเราได้ให้บริการอยู่ปัจจุบันแล้วก็ทางเกษตรกรก็มารับบริการจากเราอยู่ปัจจุบันครับ
โรคติดต่อร้ายแรงเช่นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยนี่ครับเราเคยเจอเคสหนักๆแบบนี้ไหมครับในรอบ10 ปีนี้ครับ
มีครับมีการโทรมาปรึกษานะครับแล้วก็มีบางเคสที่อยากจะให้หมอให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับตรงนี้แต่ถ้าพามาตรงนี้ก็คือเราจะไม่ค่อยแนะนำให้เคลื่อนย้ายเพราะว่าเป็นโรคที่ระบาดนะครับตรงนี้ซึ่งถ้าเราเคลื่อนย้ายสัตว์หนึ่งตัวที่เป็นโรคนี้สามารถที่จะแพร่กระจายได้อีกหลายตัวเพราะว่ามันแพร่กระจายทางลมนะครับแพร่กระจายทางเสื้อผ้าติดเสื้อผ้ามาหรือว่าแม้กระทั่งโพรงจมูกของคนเรานะครับก็แพร่กระจายได้ด้วย ครับตรงนี้
ถ้ารู้ว่าถ้าว่าเขาโทษถ้าว่าเขาเป็นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยแล้วเราบอกว่าให้เขาอยู่กับที่ให้ดูแลอยู่แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ให้ดูแลอยู่กับที่ให้มีการฉีดยานะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนเข้ามาหรือว่าในส่วนของมีการฉีดพ่นคอกนะครับแล้วก็แยกสัตว์ออกจาก ตัวที่ ป่วยนะครับตรงนี้แยกสัตว์ป่วยออกจากคอกตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับคนเลี้ยงจำกัดเลี้ยง1ตัว ต่อคน
ครับ
นะครับเพื่อแพร่กระจายอย่างตัวอื่น
จะไปตัวอื่นไม่ได้ไปนะ
ใช่ครับตรงนี้
ครับ อันนี้คือคำแนะนำที่ว่า สำหรับท่านที่เจอเคสนี้เจอวัวชนเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ครับผม
ครับ ในส่วนของ การแนะนำให้เกษตรกรนำวัวมาตรวจสุขภาพนี่ครับทางนี้แนะนำว่าควรละปีละกี่ครั้งหรือว่าตรวจอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ไม่ถามนะครับ
ถ้าตามโปรแกรมเลยนะครับการตรวจสุขภาพตรงนี้จะขึ้นอยู่กับเจ้าของเป็นหลักนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลเรานะครับจะแนะนำให้มาตรวจสุขภาพอย่างแรกเลยนะครับ ก่อนเคียง นะครับเพื่อตรวจสุขภาพว่าตัวเองมีความพร้อมแค่ไหนแต่ถ้าเป็นตามหลักโปรแกรมไปเลยนะครับ4-6 เดือนครั้งครับ
ครับ
ตรงนี้ในการตรวจสุขภาพอย่างน้อยก็คือปีละ2 ครั้งนะครับส่วนยาถ่ายพยาธิตรงนี้ก็แนะนำให้กิน4-6 เดือนครั้งเพื่อเป็นการ กำจัดพยาธิไม่ว่าจะเป็นพยาธิภายในหรือว่าพยาธิอะไรต่างๆครับผมตรงนี้
ครับ ทางโรงพยาบาลเคยมีเคสที่จะ จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวชนบ้างไหมให้ดูแลสุขภาพวัวให้มีความสมบูรณ์แบบนี้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวมั้งไหมกับพวกควานก็ดีพวกเจ้าของวัวก็ดีครับ
ครับผมในการจัดอบรมใช่ไหมครับตอนนี้ก็มีแนวคิดที่จะ มีการอบรมตรงนี้ขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทาง ท่านผอ.โรงพยาบาลปศุสัตว์รวมกับคณบดีคณะสัตวแพทย์นะครับได้มีแนวคิดที่จะจัดตั้งในส่วนของ สมาคมนะครับอนุรักษ์พันธุกรรมโคชนซึ่งถ้าเกิด สมาคมนี้แล้วนะครับก็จะมีการจัดอบรม บ่อยครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับการจัดการสุขภาพการเลี้ยงนะครับแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จะนำมาใช้ในโคชนได้ ต่อไปในอนาคตครับ
ครับสำหรับแผนกวัวชนในงานเกษตรแห่งชาตินะครับนะวันที่5นี้ถือว่าเป็นวันไหนไล่ของแผนกวัวชนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตรงนี้เป็นไฮไลท์เลย
ครับเป็นวัน เราประกวดวัวครับณขณะนี้เรามีผู้สมัครมาแล้วยอดจำนวนเท่าใดได้ครับ
ครับ ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งได้มีการคัดแล้วนะครับเมื่อตอนที่สมัครรอบแรกนะครับก็จะมีตัวผู้นะครับเราจะมี2ประเภทมีทั้งตัวผู้นะครับรุ่นเล็กรุ่นเล็กแล้วก็ตัวผู้รุ่นใหญ่
ครับ
นะครับส่วนตัวผู้รุ่นเล็กนี่ก็ประมาณ10กว่าตัวนะครับที่จะเอามาโชว์ในงาน ประกวดนี้นะครับส่วนตัวผู้รุ่นใหญ่นี้ได้ผ่านรอบคัดเลือกมาแล้วจากคณะกรรมการ3ท่านนะครับ ก็จะมี20ตัวที่นำมาผูกลักที่ได้เตรียมไว้ ในวันงานวันที่5ส่วนอีกประเภทหนึงนะครับจะเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียรุ่นเล็กแล้วก็ตัวเมียรุ่นใหญ่นะครับอายุประมาณ4ปีขึ้นแล้วก็4ปีลงนะครับตรงนี้ ก็ได้ มีจำนวนวัวนะครับที่สนใจเข้ามาประกวดเยอะซึ่งเราได้คัดมาแล้วทั้งหมด7ตัวรวมด้วยกัน นะครับ ที่นำมาประกวดในงานวันนั้นนะครับแล้วก็เราสามารถเดินโชว์ได้ นะครับ
ท้ายที่สุดนี้ผมอยากให้คุณหมอเชิญชวนเกษตรกรนำวัวมาดูแลสุขภาพกันนะครับแจ้งให้ทราบว่าเขาควรจะมา ดีกว่าที่จะปฏิเสธหมอดีว่าดีกว่าแลโดยตัวเองมันนะครับ
ครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็ได้ มี วิทยาศาสตร์ เข้ามารวม เกี่ยวกับตัวสัตว์เยอะนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเกี่ยวกับการจัดการสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เป็นโปรแกรมก็ดีนะครับหรือว่าเป็นการรักษา โรคแต่ละโรคก็ดีซึ่งปัจจุบันนี้นะครับวัวทุกตัวนะครับผมมองแล้วก็คือเราควรที่จะมีโปรแกรม ทางด้านสุขภาพเป็นหลักนะครับเพราะว่าวัวของเขาก็เหมือนนักมวยหรือว่าเหมือนนักกีฬาคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเลยก็คือเราควรมีหมอนะครับให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดหรือแม้กระทั่งการตรวจสุขภาพประจำปีก็ต้องมีก่อนเคียงก็ต้องมีนะครับเพราะว่าการชนของโคชนเราจะไม่ได้เป็นหลักร้อยสองร้อยเราเล่นเป็น จำนวนเงินที่สูง นะครับตรงนี้ ครับก็ถ้ามีคำปรึกษาอะไรทางหมอก็จะให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่นะครับหรือว่าเกษตรกรสงสัยตรงไหนก็ให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่นะครับในส่วนของตรงนี้ ครับผมขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับที่เลี้ยงวัวชนนะครับใส่ใจเรื่องสุขภาพโคชนด้วยนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิด นักกีฬาของฐานนะครับแข็งแรงนะครับเป็นผู้ชนะในสังเวียนต่อไป
ครับเรียกว่าสุขภาพดีมีใช่ไปกว่าครึ่งแล้ว
ครับ มีชัยแปลว่าครึ่งใช่ครับ
ครับนี่คือท่านจะต้องไม่ประมาทกับวัวของท่านนะครับ
ตรงนี้ ใช่ครับ
ตรวจสุขภาพก่อนเที่ยงครับ
เป็นหลักนะครับแล้วก็เริ่ม ปีละ2 ครั้ง6 เดือนครั้งก็ได้ นะครับตรงนี้ก็เรียนเชิญ มาดูแลสุขภาพวัวของท่านนะครับตรงนี้เพื่อชัยชนะแล้วก็เพื่อเป็นเจ้าสังเวียนต่อไปในอนาคต ครับผม